一度もゆきをみたことがありません。
ยังไม่เคยเห็นหิมะเลยแม้แต่ครั้งเดียว
一度も。
แม้แต่ครั้งเดียว
一度も。雪。
หิมะ
雪。お。
คำช่วยแสดงกรรม
お。見た。
มิตะเป็นคำกริยา รูปอดีต ของคำว่ามิรุ ที่แปลว่า เห็น และใช้ในความหมายว่า เคยเห็น
見た。こと。
ประสบการณ์ เรื่อง แปลงกริยาเป็นคำนาม
こと。が。
ชี้ประธานของประโยค
が。ありません。
อาริมาเซน เป็นคำกริยารูปปฏิเสธ ของอาริมัตใช้กับสิ่งไม่มีชีวิต แปลว่าไม่มี หรือในบางกรณี แปลว่า ไม่เคย
ありません。一度も雪を見たことがありません。
ยังไม่เคยเห็นหิมะเลยแม้แต่ครั้งเดียว
一度も雪を見たことがありません。